นะครับจับฉลากแล้วก็ดูเลยนะครับข้าวของตัวเองพื้นไหนนะครับที่โดน หมายเลขที่ออกตามเลย
บุ๊กดาดี้สีน้ำตาลนะครับ
เรียกว่าหยิบผ้ามาต้องมีไอเดียเลยนั้นในครู
ใช่ครับผมใช่
ต้องคิดให้ได้เลยว่าคุณต้องไปสภาพไหนเลย
แล้วก็จะไปแมทกับหน้าตัวเองขนาดไหนด้วย นะครับอันนี้สุนตรออกทั้งคู่อีกแล้วนะครับ
รายละเอียดน่าดูเหมือนกัน
ใช่ครับผมบางทีคุณผ้าได้ผ้าดีแต่ไปโพกไม่เข้ากับหน้าก็
มันก็ไม่มีรสชาติ
พร้อมครับเริ่มเลยครับ
เริ่มเลยนะครับ
เวลาเดินครับ
ร้านน้ำเก็บยังครับพอดีครูยุบคอแห้งครับผมนั่งฟังครูคอแห้ง ไม่ต้องเอาน้ำแข็งนะครับเอาน้ำเปล่าๆอย่างเดียว
ทางด้านบริกรมีไหมครับครูฮามิดะขอน้ำสัก 2-3 ขวด4 ขวดคนละขวดเลย เอาให้คณะกรรมการเราหน่อยนั่งฟังอย่างเดียวคอแห้งเลย
บุ๊กดาดี้เริ่มแล้วนะครับ อันนี้
อันนี้
คนกลาง น่าจะยกขอบหรือเปล่า
ไม่น่ายกนะครับ
ไม่ยกไม่ยก
ไม่ยกครับ
สามคนไม่ยกเลยนะครับพวกธรรมดา เพราะว่าการโพกผ้าเนี่ยเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้จะโพกอย่างไรเราจะทำอย่างไร นะครับเพราะผ้ามันมี หลายยี่ห้อด้วยกันนะครับในการใช้ผ้าหลายลายและก็หลาย ในเรื่องของ ความระเบียบความเรียบร้อยต่างๆนะครับ
ตอนนี้เวลา1 นาทีกว่าๆนาทีครึ่ง เป็นไงบ้างครับคุณยัส
ก็ที่เห็นแปลกๆก็มีทางด้านซ้ายมือผมที่พอออกมาแปลกๆนิดนึง
นะครับ
ก็
คุณยัสว่าแปลกแล้วครับ
<laughs> ก็สองคนนี้ดูแบบเรียบๆง่ายๆแต่อันนู้นดูแบบ เป็นอีกอย่างหนึ่งเห็นป่ะ เป็นก้อนๆอ๋อเขาเรียกว่าบิดใช่ไหม
เขา บิดใช้การบิดผ้า บิดผ้าครับผม นะไม่เหมือนผมเหน็บอย่างเดียว ไม่ชอบบิดชอบเหน็บ
ผม ผมนี่เหน็บข้างฝาเลยคุณพหัสเลย
<laughs> เหน็บข้างฝานะครับเวลายังพอมี จัดแต่งได้นะครับ
มีเวลาอีกประมาณสัก
ครึ่งนาที
ประมาณ 30กำลังจะเข้า30 วิ
30 วิสุดท้ายแต่งได้
มาอยู่ที่30แล้ว
จัดแต่งไปเรื่อยๆ
ยังมีเวลายังมีเวลานะครับอีกประมาณ20 วินาทีด้วยกัน มีเวลาเก็บงานนะครับมีเวลาเก็บงาน
เก็บรายละเอียดได้นะครับ ครูดอนทางด้านขวามือผมนี่เขาเรียกทรงอะไรครับเนี่ย ขวามือสุด
ขวามือสุดนี่ที่ผมเห็นเนี่ย
นะครับ 4 วิสุดท้ายแล้วนะครับ
คนเนี้ยแปลกออกมาเนี่ย
หมดเวลาครับผม
หมดเวลาโอ้โหลืมขานเวลาโอ้แต่ชุดนี้ขึ้นมารู้สึกว่าใช้เวลาแบบคุ้มค่าเลยนะ
คุ้มค่าครับ
คุ้มค่ามากเลย
จัดแต่งได้แบบเต็มที่
เรียกว่าเห็น 3-4 ชุดที่ผ่านมาต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในตัวด้วย
ใช่ ครับผม
คุณดอนคนกลางนี่ทรงคูป่ะเนี่ยใช่ป่ะ อันนี้ทรงคูนะเขาเรียกทรงคู <laughs> เนี่ยทรงคูเนี่ย พวกหัก หมุนเขาจะมีเทคนิคการหมุนผ้าแล้วก็เหน็บไปข้างหลังวนมา ในวงการสะระบั่นเขาเรียกทรงคู
อ๋อเรียกทรงครู
<laughs> ทรงคู
เนี่ยผมอันเนี้ยมาแปลกกับเพื่อนเลยเนี่ย
อันนี้สองชั้นธรรมดาครับสองชั้น
อ๋อสองชั้นธรรมดา
เขาเรียกว่าข้างหลังมันจะเป็นสองชั้นให้บางทีเห็นไหม
ใช่เห็นเอาโอเคอ๋อ
ชั้นล่างชั้นบน
เรดาร์เดินหลง ก็ชุดต่อไปเลยนะครับชุดต่อไปก็จะเป็นหมายเลขที่16 17 18นะครับ คุณ อะไรฮาฟิกนะครับ คุณอัสซาน แล้วก็คุณ มุคลิส ทั้งสามท่านนะครับ คุณฮาฟิกนะครับคุณอามีและคุณอัสซานนะครับ คุณมุคลิสเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับผมข้ามไปหนึ่งคนนะครับ ต้องขออภัยด้วย คุณฮาฟิกคุณอามินและคุณอัสซานนะครับทั้งสามท่าน
คุณดอนไอ้คนโพกนี่ถอดสลงไว้เลยได้ไหม
คนแรกไหนยกกอซาเลนขึ้นดิ อ๋อ VSS เหมือนกัน
ไม่ใช่อันนี้ปิดไปเลย
อ๋อ
เอากลางกับตัวริมนู้นอ่ะ
คนกลางกับคนริมมันนะ
เดี๋ยวนี้สรงแพงนะครับ ถ้าเผื่อบ้านใครมีไปลื้อดูแล้วกัน
พร้อมไหมครับ พร้อมเวลาเริ่มเลยครับ
เริ่มเลยครับ BHS แพงมากนะครับตอนนี้
กี่หมื่นนะคุณดอน 70,000 ก็ใส่กันนะ
โอ้โห
ซื้อมอเตอร์ไซค์วิ่งวินดีกว่าให้คุณดอน
ไม่ได้กินตังค์ผมหรอก
<laughs> จริงนะคุณซันเดี๋ยวนี้ BHS ในผืนหนึ่ง 70,000 80,000 นี่คนบ้านเราซื้อมาใส่กัน
โอ้โห
มันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับครูรออุฟ
มัน BHS นี่มันเป็นรุ่นของมัน ไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่เล่นนะครับคนอินโดเขาก็เล่นกัน
ครับผม
อย่างสีเขียวที่คนที่โพกไอ้ลูซ่าใส่อยู่เนี่ย ผืนสีเขียวเนี่ยผมว่าหลายๆบ้านน่าจะมีเดี๋ยวไปหากันแน่เลยกลับไปบ้าน ตัวนี้เนี่ยถ้ามันมีป้ายครบๆเนี่ย ตัวเนี้ยที่อินโดประมาณ 30,000 ตอนนี้นะครับราคาตอนนี้นะไอตัวสีเขียวยกดอกเนี่ยรุ่นอะไรไม่รู้ SKJ อะไรจำเลขไม่ได้เลขมันเยอะ
เหรอ อ้าววันนั้นไอ้นั่นมาขอผมไปผืนหนึ่ง
ให้ไหม
ให้ไปอย่างเงี้ยเป็นนี่แหละ
อะไรไปตามทวงให้ดี
ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมันขาด
จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเราได้มรดกมาจากย่อจากอะไรเงี้ยเราไม่จะสนใจนะยัดเข้าตู้บางทีแมงกินมั่งอะไรมั่งสรงตอนนี้แพงมากนะครับสรง BHS ตอนนี้แพงมาก
มดเจาะนะ
มดเจาะ
มดเจาะเป็น
เขาบอกต้องเก็บในตู้เหล็ก ผมเคยเจอคนหนึ่งเขาเก็บผ้าสะระบั่นไว้ในลิ้นชักเหล็ก
1 นาที
แล้วก็สรงด้วย
40 วินะครับเหลืออีก1 นาที 40 วิ
นาทีครึ่ง
นะครับ
เวลาออกมาไม่มีรูเลย
ตัวเก่า
เอาไว้ในชักเหล็ก
ใช่กูอุ๊บเนี่ยสีเขียวผืนเนี่ยตัวเก่า
โอ้โหตัวนี้แน่นอนดิ
ผมมีสีขาวแล้วก็ยกดอก
ให้ใครไป
ให้ใครไปไม่รู้
ไปตามเลย
จริงๆให้ไปจริงๆครู เอาเงียบเลยทีนี้
ตัว
เวลาคุ้มค่านั่นเนี่ย
ไม่สนใจข้างบนแล้วสนใจสรงกันแล้วตอนนี้
เหลืออีก1 นาที เดี๋ยวถอดประมูลเลย
อีก1 นาทีครับโดยประมาณ พวกบุกซาเลนนะครับ และอันนี้ บุกดาดีป่ะ
บุก
บุกดาดี
บุกดาดี บุกซาเลนรื้อใหม่แล้วครับ
โอ้โหเวลาก็
อัลฮัมดุลิลละห์
มันจะคู่กันสรงกับผ้าสะระบั่นนะ มันจะคู่กัน
ก็มีเวลาอีก
40 วิ
40 วินาทีนะครับ คนกลางนี่รู้สึกว่าแต่งนานแต่งตัวนานแล้วนะ
ได้เนี่ย
เสร็จแล้วก็แต่งตัวนานแล้ว
กินบุญได้
หล่อด้วยแอคหล่อ
เก็บรายละเอียด
เนี่ยต้นเมาลิต้นสีเลย
ไม่รู้แต่ได้รางวัลมาหาร
มาจำเนี่ยโอ้ต้องคนได้ต้นสี
ระวังเจอว่ามูฮัยยันนะสะดุ้งแล้วคุณดอน
อันยัน
ก็มีเวลาอีก
10 วิ13 วิ
ผมจะนับแล้วนะครับ
10 วิสุดท้ายครับ
9 8
โอ้กรรมการนับตามหลังเลย
6 5
กดดันหน้าดู
4 3 2 1
หมดเวลาครับผม เชิญเลยครับ
ก็เรียนเชิญเลยครับ
โชว์ตัวให้กรรมการดู
อันนี้กอซาเลนนะอบูกอซาเลน
อันนี้เขาโชว์ส่วนไหนครับคุณครู
มันเป็นมุมมันครับที่เป็นปักภาษาอาหรับ
อ๋อเป็นมุมดู
ถ้าคอตมันก็จะเขียนว่ามันบูสลินอุมารอ ถ้าว่าอ่านเป็นคอตมันเต็มๆนะ
ครับผม
อบูกอซาเลนรุ่นพวกนี้จะปักแบบนี้ครับไซส์กลาง มันบูสลินอุมารอ จะเป็นคอตที่ปักบนผ้าสะระบั่นเนี่ยมีไม่กี่คอตมีมันบูสลินอุมารอแล้วก็มีมักกะตุนมุกัรรอมะ
ไอตรงที่ไอตรงที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม
มุมเนี่ยเดี๋ยวว่าครูฟัดก็กลางผ้าเห็นไหมมันจะมีมุมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมในภาษาอาหรับในมุมสี่เหลี่ยม
อ๋อ เนี่ยที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยใช่ใช่
นั่นแหละใช่ครับเขาจะเขียนว่ามันบูสลินอุมารอ
อ๋อโชว์ต้องการโชว์ตัวนี้
ใช่ครับเพราะมันเป็นมุมผ้าพอดี
อ๋อพกผ้าเขาดูมุมด้วยนะ
ใช่ครับผม
แล้วเราสังเกตยังไงอันนี้คือหัวผ้าอันนี้คือหางผ้า
ไม่มีครับ
ไม่มี
เพราะว่าอัตรอฟสี่ด้านเนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะมุมเหมือนกันหมด
อ๋อโอเคครับ คนต่อไปนะครับสองคนสุดท้ายนะครับสองคนสุดท้าย คุณมุคลิสนะครับกับคุณ สุธีรัตน์หรือฟาคิดนะครับ เชิญทางด้านบนเวทีนะครับอีกสองคนสุดท้าย
สองท่านสุดท้ายขอเรียนเชิญเลยนะครับ ในรอบแรกนะครับในรอบแรก ใครจะมีลงอีกครับ
มีใครลงอีกไหมครับถ้ามีใครลงเดี๋ยวผม
รอบแรก ขาดใคร
เดี๋ยวผมเองก็ได้ไม่มีใครก็
อ๋อ
มันขาดคนนึงไงบังไหมสวมรอยไป
ให้ไซยาบินมาดิไอ้หนวด หนวดมา เร็วดิเดี๋ยวให้ยืม
นี่เขียวหัวเป็ดดีกว่ายีอุ๊บนี่มาแล้วสะดง
ผ้าม่วงผ้าม่วง
ผ้าม่วงเขียวหัวเป็ด
คนสมัยก่อนเขาเรียกสมารินด้า
เขียวหัวเป็ดเขียวหัวเป็ด
เนี่ยสมารินด้าในตำนาน ระวังนะ บ้านใครมีเด็กปะเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านอย่าตากสลงมั่วซั่วนะ
นะครับ
สอย
บุกดาดี้กับกอซาเลนออกอีกแล้วนะครับ
อันนี้เขาเรียกดอกอะไรครับครูบุกดัด
บุกดาตัวนี้มันจะเป็นงานบางคลา
ครับผม
นะครับดอก มันผมก็ไม่รู้ว่าเรียกดอกอะไรนะจินตนาการของคนปัก
นะครับพร้อมครับเวลาเริ่มครับ
บุกดัดนี่แปลกนะ คู่ ที่แรกก็ขึ้นอันนี้
ใช่
อันนี้สุดท้ายก็ขึ้นอันนี้
สุดท้ายกับบุกดัดผืนนี้ ขึ้นคู่กับสุนตร
ขึ้นท้ายเลยขึ้นหัวขึ้นท้าย นะครับดูว่าที่แรกพวกมักกะวี
ใช่
อันนี้พวก ต้อยหม่ำคลอง16หรือเปล่า
ใครนะคุณดอนโพกเอาริมขึ้นแล้วก็มะม่วงออกด้วยนะตอนนอริกลางหลายปีที่แล้วนะ เอามีกุยขึ้นแบบคูฟาฮัดโพกอ่ะ กุยขึ้นด้วยแล้วก็มะม่วงออกเต็มใบ
ผมเคยเจอเอาลายดอกพิกุลขึ้น มะม่วงออกข้างหน้า2 ลูก
พวกนี้เขาไม่ทำมาหากินอะไรหรอกเขาจะพกม้วนอยู่กับสะระบั่นนั่นแหละขาดไปหลายผืนแล้ว
ขยำผ้าอย่างเดียวใช่ไหม
คือสะระบั่นเนี่ยจะโพกเก่งก็คือจนแขนเมื่อย
ใช่
หมุนอยู่หน้ากระจกอยู่นั่นแล้วหมุนไปหมุนมาสุดท้ายไม่ได้โพกออกจากบ้านเสียเวลา
ผมว่าครูอุ๊บไม่กลับบ้านแล้วล่ะครูฟาฮัด
คุณดอน ผมว่าจะกลับแล้วภรรยาบอกขอดูแป๊บนึงไม่เคยเห็น
อ้าวเดี๋ยวรอบต่อไปครูอุ๊บตัดสินด้วย
เดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ
แต่ไม่เคยพาภรรยาออกมา เป็นกรรมการตัดสินสะระบั่นนะครับ ถ้าพี่น้องสนใจสะระบั่นนี่ติดต่อครูรออุฟได้เลยนะครับแสนแสบ
ครับผม
นะครับแสนแสบซอยไปไหนแล้วล่ะ ซอย5 นะครับ
ซอย 5
กำลังทำถนนอยู่อย่าเพิ่งรีบเข้าไป
นะครับสอนแสบซอย5นะครับ
ชื่อเฟซอะไรนะครับ
เฟซอบูกามิเรียครับ
ติดตามได้นะครับ
ไหนอ่านอบูกามิเลียไง
ใช่
พีรพลอ่านอบูกาละแม
<laughs> กะละแมเลิกขายแล้วครับ
1 นาทีผ่านเหลืออีก1 นาทีนะครับ อีเดสบอกเดี๋ยวครูดูเดี๋ยวอบูกาละแมมาอีกแล้ว
ผมว่าเราไปทำทอล์กโทกันดีกว่า
ดูคนสุดท้ายพวกมีเทคนิคคุยอัด
เอาผมเห็นนี่ผมสังเกตอยู่เก็บงานตัวนี้เนี่ยไอเหลี่ยมมันเนี่ย
คนสุดท้าย ทางขวามือผมนี่
อ๋อเท่านี้
มีเอามือปาดผ้าเนี่ยนะ
ปัด
อ๋อ
แมงเกาะ
ใช่ แต่วันนี้แมงไม่มีนะ
ผมเพิ่งเคยเห็นนะคนโพกแล้วเอามือปาดผ้าอย่างเงี้ย
อันนี้เขาเรียกฉาบ
ฉาบ
อ๋อทางนั้นรู้แล้วอาชีพอะไร
ก็ จัง
เก็บรายละเอียดเก็บความเนียน
ก็มีเวลาอีกประมาณ30วินะครับโอ้โหนู่นทางด้านขวามือซ้าย
เป็นไงครับ
พวกสวยพวกสวย
มือเสร็จแล้วแอคหล่อแล้ว
จั่วพอดีแล้วก็ เนียนดี เดี๋ยวคุณดอนเราไปหัดฉาบผ้ากันบ้างนะ
มีเวลาอีก
ได้
ได้เนียนหน่อย
20 วินาทีนะครับโอ้โหเอาแต่งตัวให้หล่อเลยบางเอ้ยมีเวลาอยู่ มีเวลาอยู่
มุมผ้าขึ้นกำลังดีเลย
แม่คู่นี้รู้สึกว่าใกล้เคียงกันนะ
ครูเห็นว่าการแต่งตัวเนี่ยจะแมทกันอันนี้ใช้ใส่สรงสีม่วงเสื้อสีดำและนี่ก็สรง
6 5 4 3 2 1หมดเวลา
สีขาวนะครับก็
ครับผม
จะต้องแมทกับ
เชิญด้านล่างเลยครับ รอบสองนะครับ จะใช้ผ้าที่ตนเองนำมานะครับ เอาให้เข้ากับบุคลิก ของแต่ละคนนะครับ ไม่ดูกระจก
แล้วขอเวลานิดนึงครับฮัจญีจำรัดอยู่นะครับ เหลนหลับอยู่ตรงนี้แล้ว ฮัจญีจำรัดอยู่ไหนมารับด้วย เหลนหลับอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวหากันไม่เจออีก
คนนี้โพกกอซาเลนสวยนะคุณดอนนะ